สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับนาตาลีในรายการ Talk Leader Asia นะคะวันนี้นะคะขอนำเสนอในประเด็นที่เกิดเหตุการณ์ Crowd Strike วิกฤต IT ครั้งใหญ่ ล่มในประวัติศาสตร์โลกนะคะซึ่งเราได้เห็นกันแล้วนะคะว่าวันนี้ 19 กรกฎาคม ปี 2024 นะคะเกิดเหตุการณ์จอฟ้าทั่วโลกนะคะ และส่งผลกระทบในวงกว้าง ที่กระทบต่อหน่วยงานสำคัญ และกระทบต่อชีวิตของประชาชนด้วยนะคะดังนั้นการทดสอบระบบ Windows ทั่วโลกแล้วเกิดการล่มนะคะ เราก็จะได้เห็นว่านี่เกิดจาก Crowd Strike Sensor ซึ่งเป็นเอเจนต์ด้านความปลอดภัยสำหรับคอมพิวเตอร์นะคะที่นิยมใช้กันในองค์กรหลายแห่งนะคะ ต่อมา CEO ได้ออกมาให้ข่าวว่าไม่ได้เกิด Cyber Attack แน่ละค่ะ ถ้าเขาบอกว่าเกิด Cyber Attack บริษัทเขาก็จะไปต่อไม่ได้เพราะมันจะกลายเป็นขาดความน่าเชื่อถือ 100% เลยนะคะเนื่องจากบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะถ้าเขาบอกว่าโดน Cyber Attack ก็คงต้องหยุดกิจการเพราะขนาดเขามาแถลงว่าเป็นความผิดพลาดภายในหุ้นดิ่งลงไปเลยนะคะ 11% นะคะวันนี้ จึงเป็นที่มาที่นาตาลีได้แย้งว่าการที่เขาจะให้ข่าวอะไรต่อสื่อเขาควรที่จะไปศึกษาในระบบ Intelligence สากลซะก่อนหรือหน่วยข่าวกรองข้อมูลด้านข่าวกรองสากลเสียก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเขาให้ข่าวลักษณะวันนี้จะทำให้เกิดการโกลาหลแน่นอนถ้าหากในอนาคตอันใกล้ Cyber Attack เกิดขึ้นนะคะนี่แหละค่ะที่นาตาลีถึงได้เน้นย้ำกับสาธารณะว่ากลิ่นอายของ Cyber Attack เริ่มโชยแตะจมูกเราเข้ามาเรื่อยๆอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะมันไม่ไกลตัวเราทุกคนอีกต่อไปนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ไม่ได้บังเอิญเกิดขึ้นแต่ได้เกิดขึ้นแล้วตามแผนการ Agenda ที่คนกลุ่มหนึ่งขบวนการหนึ่งได้วางไว้นานแล้ว นี่คือสิ่งที่นาตาลีถึงแนะว่าคนที่อยู่ในภายนอกต้องศึกษาข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้และอย่าโกหกประชาชนเพราะเมื่อเกิดเหตุจากนี้ไปเราทุกคนจะต้องเตรียมความพร้อมรับมือในทุกมิตินะคะเดี๋ยวนาตาลีจะกลับมาให้รายละเอียดนะคะว่า Crowd Strike คืออะไรและการที่เราจะรับมือหากมี Cyber Attack เราจะต้องมีวิธีการรับมืออย่างไร Cyber Attack คือ การที่ทำให้ระบบการสื่อสารทั่วโลกล่ม แล้วเราจะขาดการติดต่อ ข้อมูลของคุณผู้ชม ทุกข้อมูลที่เก็บไว้บนระบบออนไลน์ ก็จะหายวับไปในพริบตา นี่คือการแจ้งเตือนไว้ให้คุณผู้ชมได้เตรียมความพร้อมนะคะ เพราะมันมาแน่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมในรายละเอียด ที่นาตาลีได้เกริ่นไว้ให้นะคะ กลับมาพบกันค่ะ